ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็ผมคุณศึกจะมารีวิวการ์ดใหม่กันครับ การ์ดชิเอลนะ ซึ่งไอ้การ์ดเนี่ยผมปิดมาในเว้นนี้นะ ปิดเท่าไหร่วะ 7,600ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ทำไมไม่เอาซิดดาร์คซิดก็เพราะว่าหนึ่ง กูชอบส่วนตัวเลยว่ากูชอบตัวนี้จี้ผมก็พอครบอยู่นะเวลาเล่นชิเอลอ่ะ มาลองกันเล่นกันเลย ด่านที่ผมจะเล่นเป็นด่าน arena นะ ผมใช้จี้ตามนี้เลยกันหมอกไทเทหมัด ไพ่ทาโร่โดนสลับหลุม ประมาณนี้ โว้เจอนาเดียงานหยาบอยู่ เจอมีบัฟซะด้วย <laughs> งานเข้าแล้วเนี่ย ต้องขออภัยนะครับพอดีผมไม่เปิดเสียงเกมเพราะว่าเสียงลำโพงแตก ใช้ผลกระทบ12กัน สวย ปึ๊บ หอยเบิ้ลไปอีก เชียวถ้ายิ่งเบิ้ลมันจะมีแลนเยอะอยู่นะ ไปสร้าง เบิ้ลอีกโลกสวย ออกดีเกิน มันเอาละ12มาแล้ว ออกอะไรวะป้องกัน เอาละเด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้วโลกใจเย็น เอ้ยเอ้ยเอ้ย บนสองสวย อึ๊บ ผลกระทบออกสวย ตัดน้องฟ้าผมมีแค่40เองนะ ขอบอกตามตรง ผลกระทบอีก เอาไงดี11สวย ฮึบ จบ <laughs> จบแล้วครับ วาร์ปดีนัก แทบไม่มีเมืองกลับแล้วมึง ยังสู้ยังสู้นาเดียสู้ บน2 4ว่ะ เอา วางผิดวางผิดไม่เป็นไร ผม12ก็ได้ เพื่ออุปกรณ์ออกไม่ออกอีก เจียวต้องเน้นเบิ้ลอย่างเดียว สวย ยังไงผมก็จบแล้วเนี่ย พอย4จบแล้ว จบดีกว่า ยื้อมาเดี๋ยวเกมอวย <laughs> ชิเอลต้องชิงจบก็ได้นะ แบบนี้ ถ้าผมถือว่าชิเอลโหดนะ กับด่านในลีน่าเนี่ย ด่านเมิร์ดแลนด์ก็ได้อะ <coughs> เจลไปได้ทั้งด่าน อะไรวะ อัพดาวอารีนาเมิร์ดแลนด์ด่านโลก ประมาณนี้4ด่านเนี่ย เท่าที่ผมดูนะ เจอชิเอลด้วยกัน ต้องชิง ผลกระทบ แต่ดีผมมี สลับหลุมด้วยไง เลยรอบตัว ปักป้าย ทุบบนสองสวย สลับหลุมไม่ออก ป่ะเบอร์12ไม่ออกอีก ป่ะเบิ้ลไปลูกสวย เบิ้ลสองอีก สีได้วะ แต่ว่าจบแล้วเนี่ย <coughs> จบแล้ว เนี่ยโดนผลกระทบอีกอ่ะ เจอสลับหลุมไปที <laughs> จบครับ TL ไม่มีสลับหลุม จบของไม่ออก <laughs> ผลกระทบออก มาดูก่อนอะไร ไป ชิเอลถือว่าล้มไวอยู่นะเนี่ยใครบอกชิเอลไม่โหดเนี่ยผมเถียงได้เลยเนี่ยเล่นให้ดูสดๆเลยเนี่ยอะ แล้วต่อไปไปด่านเมิร์ดแลนด์ ถ้าใครเล่นชิเอลเป็นอ่ะ ผมบอกว่าขอบอกนะตรงนี้ว่าลงแข่งสบายครับ เนี่ย เจอซะละเจอแบบพวกมีหลุมดำอ่ะโอ้ชอบชิเอลชอบเลยครับ แต่ต้องรู้ว่าสลับหลุมออกวะนะถ้าไม่ออกก็ซวยปะ ปะปึก ปึ๊บ12สวย เบิร์นอีกสวย ไม่ออก เขาคิดหนักแล้วอ้าว แบบนี้จบสิครับ เอา ผลกระทบไม่ออกอีก9ปึ๊กเข้าให้ จบแล้ว เนี่ยผลกระทบเอา พอบอกปะวะดูไม่ทัน เบอร์2ได้ไหมไม่ได้ อึบ ปึกเรียบร้อยผลกระทบออก อยู่สนู่นเลย ดูไม่ทัน ว่าออกไม่ออกผลกระทบ <coughs> เนี่ย ชีเอลเป็นไง หาว่าผมเก่งกับไก่ก็ได้นะเพราะว่าเจอแต่ไก่ เดี๋ยวก็เจอนาเดียตึงอยู่นะเมื่อกี้ เจอแม่มดขาว งานหยาบอยู่ งานหยาบแล้ว เขาเลือกผลกระทบ ปึ๊กสวย ไม่เบิ้ลอีก ถอยหลังมาวะ ชิเอลแพ้ทางแบบนี้อยู่อะ มันเมิร์ดแล้วมันเมิร์ดแล้ว เตะออก สักที ไม่ออกอีก ชิบละ 2ไปอีกโลกสวย ไหนดีตรงนี้กัน ขึ้นค่าสร้าง ไม่ถอยหลังใช่ไหมมึงจบ ไอ้คือเกมอวยนะโดนสลับ โดนโล่ผมไม่ออกเลย นี่คือเกมอวย แต่คือยอมรับว่าชิเอลมันแพ้ทางนี้อยู่นะ แต่รอบัฟหมดเจอกู ตอนนี้ชิเอลกำลังมาแรงอ่ะตอนนี้ เกมหนึ่งอ่ะ ด่านอะไรนะเดี๋ยวจะไปด่านโลกสักเกมหนึ่ง ด่านโลกไงชิเอลก็คลองอยู่ดี นักไดออน เอา โกยเพชรเหรอวะ เอา ปึก ซอย12แต่ออก10 ไม่ออก ลีลาจังวะ โอ้ยเนาะ ปึ๊กเข้าให้ สี่สวย ตัดก่อน ไม่ตัด กดผิดด้วยกูแม่งเอ้ย หลอนละหลอน เจอนี่ก็ลำบากอยู่นะชิเอล จบแล้วมั้งเนี่ยเกมอวย ชักช้าเหลือเกินมึง เนี่ย ดักไดออนถ้าแม่งอวยมันก็แบบนี้ครับแพ้ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเรามารีวิวแบบเฉยๆก็ได้เพชรฟรีมาอีก20 เม็ดอะ มา เป็นลูกปากก่อนเอา หนึ่งขอขัดก่อน ขอขัดแป๊บ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมคุณศึกก็ขอพักไปก่อนนะครับพอดีแบบเพื่อนโทรมาเล่นด้วยนะคือแบบตอนนี้ก็ ผมก็เหนื่อยพอสมควรแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณขอพระทัย thank you นะจุดนี้ด้วยนะครับ ครับถ้าใครแบบอยากให้ผม แบบทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวถ้าแบบผมทำได้ผมก็จะพยายามทำให้ดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
It's caught in the crossfire.